วันนี้เราจะไปตามหานกหัวขวานที่ไว้ทรงผมโมฮอคสีแดงกันนะครับ เป็นนกหัวขวานที่เจอตัวได้ไม่ยากนะครับ เจอได้หลายที่ครับ แต่หลายคนอาจจะมองข้ามนะครับ ไม่คิดว่านี่คือนกหัวขวานนั่นเองครับ ตามชายป่าหรือป่าที่โปร่งๆก็มีโอกาสเจอได้นะครับ ต้นไม้ที่สูงๆแบบนี้ ระหว่างที่ผมรอก็มีนกตัวหนึ่งบินมาสีสวยมากๆครับ ตัวนี้คือนกบั้งรอกเขียวอกแดงนะครับ ตัวผู้เนี่ยจะตาสีฟ้า ตัวเมียตาสีเหลือง เป็นนกที่สีเท่มากๆนะครับ เป็นเอกลักษณ์สุดๆ แทบจะไม่มีนกตัวไหนเหมือนครับ อากาศร้อนมากๆ ทั้งอบอ้าว ไม่มีลม แล้วก็ไม่มีฝนนะครับ แต่มีนกหัวขวานบินมาแทนเฉยเลยครับ เห็นมาแต่ไกลเลยนะครับ หลังสีทอง มีทรงผมโมฮอคสีแดง เดี๋ยวลองเข้าไปดูกันแบบใกล้ๆนะครับ นี่คือนกหัวขวาน 3 นิ้วหลังสีทองครับ ตัวผู้นะครับจะมีหัวสีแดง แต่ถ้าตัวเมียเนี่ยจะหัวสีดำครับ พฤติกรรมเด่นของนกหัวขวานคือไต่ขึ้นไต่ลงต้นไม้นะครับ แล้วก็ปากเจาะเจาะเจาะครับ เป็นพฤติกรรมที่น่ารักนะครับ เห็นแล้วก็รู้เลยครับว่าเป็นนกหัวขวาน และที่ฮาไปกว่านั้น ผมเจอตัวผู้สองตัวจู๋จี๋กันครับ ไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นพ่อกับลูกก็ได้นะครับ เสียดายนะครับ ฝนตกลงมาก่อน ไม่งั้นคงได้คำตอบครับว่าคู่นี้เนี่ยมันยังไงกันแน่